ในที่สุดก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับภาพยนตร์โดราเอมอนลำดับที่ 42 ที่ครั้งนี้มีชื่อว่า ตอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ ซึ่งภาคนี้ถือได้ว่าเป็นภาคที่มีจำนวนนักพากย์มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของโดราเอมอนเลยทีเดียว และในส่วนของภาคไทยนั้นก็ยังได้บรรดาเหล่านักพากย์รุ่นเก่าระดับตำนานกลับมาพากย์กันอย่างครบทีม รวมถึงยังได้มีการผสมผสานนักพากย์หน้าใหม่เข้าไปด้วย และที่สำคัญเลยก็คือภาคนี้ถือได้ว่าเป็นภาคที่แต่งเนื้อเรื่องใหม่ทั้งหมด ดังนั้นมันจึงเป็นภาคที่คุณจะต้องไม่เคยเจอเนื้อเรื่องแบบนี้จากที่ไหนมาก่อนแน่นอน แต่ถ้าจะให้เรามาพูดกันแบบนี้ เราเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อว่า Doraemon the Movie ฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะนั้นดีจริง ดังนั้นวันนี้เราขอพาทุกๆคนไปพบกับเหตุผลที่จะทำให้คุณอยากดู Doraemon the Movie จากบรรดาเหล่าผู้ที่รับชมกันมาแล้ว ซึ่งมันจะทำให้คุณอยากดูขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยครับ
สวัสดีค่ะหยก Ketchup Girl ค่ะสำหรับการกลับมาของโดเรมอนและผองเพื่อนในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าสนุกมากๆ ทั้งการผจญภัยในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้แฟนๆหายคิดถึงด้วย ได้เห็นแก๊งโนบิตะและผองเพื่อน และพร้อมกับทีมพากย์ที่เป็นเสียงพากย์ที่เราคุ้นเคย ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะ บอกเลยว่าอิ่มใจสุดๆไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นจากวงโซลาโซลาค่ะ ก็ค่อนข้างชอบตัวละครค่ะ แล้วก็ชอบเนื้อเรื่องด้วยก็ด้วยความที่ปิ่นเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าดูโดเรมอนมาตั้งแต่เด็ก ๆ ก็คือได้กลับมาเจอแบบว่าเหมือนเดิมก็รู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาดูเรื่องนี้
สวัสดีครับจิงโจ้นะครับจากช่องจิงโจ้พิพัฒน์พงศ์ครับเหตุผลที่ห้ามพลาดเรื่องนี้นะครับการกลับมาของโดเรมอนครั้งนี้ไม่ธรรมดานะครับรับรองว่าคุณจะต้องหัวเราะซึ้งและก็ร้องไห้แน่นอนครับผม
โอ้บอกเลยว่าจริงๆ เรื่องนี้ก็คือพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องฟ้าโนงานภาพสวยมากซีนสวยมาก เพราะงั้นจริง ๆ เรื่องนี้ควรมาดูในโรงภาพยนตร์จริง ๆ ค่ะ
ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมาก ๆ ค่ะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีค่ะสำหรับในโรงภาพยนตร์นะคะ ในขณะที่ดูภาพยนตร์อยู่นะคะ ก็มีทั้งตลก มีทั้งสนุกสนาน มีทั้งตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องราวที่ชวนติดตามมาก ๆ ค่ะ แล้วก็มีเสียงหัวเราะสลับกันในโรงภาพยนตร์ น้องๆ แฟนๆ ได้หัวเราะ เราก็รู้สึกว่าเรายิ้มเราดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณทีมงานโดราเอมอนทุกๆคนด้วยนะคะ จากชิซุกะค่ะ ขอบคุณนะคะ
งานภาพครับเป็นอะไรที่สวยมากเลยครับ เราได้เห็นความแปลกใหม่ของโดเรมอนที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ
ก็เป็นงานภาพที่พัฒนาขึ้นมากครับ ทั้งเสียงแสงดีไปหมดเลยครับสำหรับภาคนี้
ก็เป็นภาครีที่สนุกเหมือนกัน
ใช่ สนุกมากค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
ภาคนี้เนี่ยก็คือมีแบบว่า music เราแบบชอบ music มากเป็น FC แล้วแบบว่าพอได้มาฟังจริง ๆ รู้สึกว่าเก่งมากๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็คือสุดยอดมาก
ใช่ ก็ทำให้อินกับการที่แบบดูโดเรมอนมากขึ้น พอเราได้รู้เบื้องหลังว่าแบบพี่ๆนักพากย์มีใครบ้างอะไรเงี้ย music เก่งมากค่ะ
หนูชอบใจแอน ไม่ก็แบบว่าด้วยความที่มันซึ้งมันสนุกอยู่อ่ะใจแอนเขาก็จะมีความแบบตลกแล้วก็มีแบบพลิกผัน character ของเขาต้องไปติดตามดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ชอบโนบิตะค่ะ เพราะว่าโนบิตะนี่เป็นตัวแบบพลิกเกมทุกอย่างเลย เป็นตัวแปรที่แบบว่าพลิกผันที่แบบเป็นเดาทางไม่ได้จริงๆ
skill พระเอก
เฮ้ยโดเรมอนก็มุกเยอะนะ
สรุปชอบทุกตัว
ยังไงต้องมาดูนะครับผม
ผมว่าโดเรมอนภาคนี้มีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กก็ดูได้ โดยรวมผมชอบโดเรมอนอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ดูมันทุกภาค เพราะงั้นอยากให้ทุกคนลองตีตั๋วมาดู เป็นแอนิเมชันไม่กี่เรื่องที่ดูทุกวันนี้ก็ยังสนุกอยู่
จริง ๆ เราเป็นคนที่ติดตามโดเรมอนมาโดยตลอดอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็น movie ภาคไหนเนาะ มาภาคนี้เนี่ยก็ยังมีความประทับใจกับโดเรมอนอยู่ครับ
คือติดตามโดเรมอนมาตั้งแต่เด็ก คือโตมากับโดเรมอนเลย แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้กลับมาดูในรอบสื่อครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ
สำหรับนี้นะคะต้องบอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับโดเรมอนค่ะเพราะว่าดูโดเรมอนเนี่ยตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยช่อง 9 การ์ตูนค่ะ แต่ก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่าแม้เราจะโตขึ้นแล้วมาดูโดเรมอนอ่ะนี่รู้สึกว่ามันมีความประทับใจค่ะ ที่ทำให้เรากลับมาถามตัวเองว่าโลกที่มีความสุขคืออะไรค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะ ที่นี่ต้องถามกลับมาถามตัวเองก็คือว่า ถ้าหากเราเป็นคนไม่สมบูรณ์แบบ เรายังจะมีความสุขกับการเป็นคนไม่สมบูรณ์แบบอยู่หรือเปล่าค่ะ นี่คิดว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องที่ทำให้เราค่ะ ได้ดูเสร็จแล้วก็เอากลับมาคิดทบทวนกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับภาคนี้นะครับ เหตุผลเดียวที่คุณจะต้องมาดูในโรงภาพยนตร์ เพราะว่าคุณจะเต็มอิ่มสุดๆ ทั้ง story เรื่องภาพทุกอย่างเสียงอิ่มเอมที่สุดเลย มันคือ อะไรที่คุณมาดูในโรงภาพยนตร์แล้วคุณจะอิ่มเอมกลับไปแน่นอน ปกติไม่การันตีอย่างนี้ แต่ในฐานะของแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่น ภาคนี้ปีนี้คุณต้องมาดูครับ
สวัสดีค่ะมิวสิกค่ะ ก็มาพากย์เป็นแฮนนาค่ะ ในโดราเอมอน The Movie ฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะนั่นเองค่ะ คือสิกเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนพากย์เราไม่ได้ดูจนจบนะคะ เพราะว่าเราต้องแบบทำงานอะไรอย่างนั้น วันนี้ก็ได้มาดูจนจบแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบมีฉากเสียน้ำตาด้วย คือตอนแรกเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะแบบว่ามีอะไรที่ทำให้เราร้องไห้อะแต่กลายเป็นว่าเนื้อเรื่องก็คือซึ้งมากๆค่ะงั้นก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะกับ Doraemon the Movie ฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ฝากด้วยนะหุ่นยนต์ธานุเอ้ย โดราเอมอน
นี่คือความรู้สึกจริงจากบรรดาเหล่าคนที่ดูแล้ว ซึ่งเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะกระตุ้นให้คุณรู้สึกอยากจะไปชมเรื่องนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นอย่ารอช้า เพราะตอนนี้ Doraemon The Movie ฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิป EP ต่อไปกันด้วย ส่วนใครที่เข้าไปดูแล้วรู้สึกอย่างไร ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ